ภารกิจตามล่าหาน้ำตกลับ
ลองคอกช้าง
วันนี้จะพาไปรู้จักกับ
โตนหญ้าปล้องนะครับ หนึ่งจุดห้าหกศูนย์กิโลเมตร
น้ำตกโตนหญ้าปล้อง อยู่หลังเขาคอหงส์นะครับ หลายคนได้ยินชื่อกันแล้ว บางคนอาจจะไปแล้วหรือไม่ไปที่ นี่แหละครับคือทางเข้า
นึกว่าจอเดวิด
ไปไม่ไกลนะครับ ถ้ามาจากหาดใหญ่สายเก่าก็คือไฟแดงน้ำย้อยได้เลย
คนมาเที่ยวคนเยอะ
หรือถ้ามาหลังมอก็ได้นะครับ
ลุยนะเออ
อ๋อนั่นนะ
เดี๋ยวผม
แกค่ะ
เขาขาย
ลงรายละเอียดทางเข้าไปในข้อความนะครับ ถึงแล้วครับนี่คือ
อ๋อขายไก่ย่างอะไรด้วย
น้ำตกโตนหญ้าปล้อง ทางเข้าลาดคอนกรีตอย่างดีแต่รถวิ่งสวนกันแทบไม่โจ นี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันรอบมาวันแรกนะครับ ก็เป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำเล็กๆหรือว่าฝายน้ำล้นนั่นแหละครับ นี่ครับมีเบอร์โทรของอบต.ทุ่งใหญ่บอกไว้ด้วยเพื่อมีเหตุอะไรก็ว่าปานนั้น นี่คือ ฝายที่ชลประทานเขาสร้างไว้หลายปีแล้วนะครับน้ำก็ดูค่อนๆดูไม่สวยเท่าไรแต่ถ้าจะไปเที่ยวเขาว่าต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เดินขึ้นไปหาจุดเล่นน้ำกันเอง นี่คือบรรยากาศด้านหลังของ ที่เขาเรียกน้ำตกคือโตนหญ้าปล้องนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหลังตรงนี้ยังเล่นน้ำไม่ได้ที่มาเลยเนี่ยครับไว้นี่รู้สึกว่าสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ของพื้นที่บ้านพลุเตาะนะครับ เนี่ยทางเดินขึ้นไปหาน้ำตกก็คือเราต้องเดินไปตามนุ่นแดงพอเดินโยปะเนี่ยครับแต่ก็เป็นทางเหมือนกับทางขึ้นไปสวนเขากันนะวะก็เลยดูเตียนเตียนเนี่ย แล้วก็มีพื้นป่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับสำหรับโตนหญ้าปล้องช่องข้างทาง นั่นแหละครับน้ำตกจะอยู่ระหว่างเขานะครับสองฝั่งนะครับจะเป็นทางลงไปค่อนข้างลาดชันนะครับจะมีจุดลงเป็นจุดๆนะครับ ก็ถือว่ามีจุดให้เล่นน้ำหลายจุดนะครับแต่ที่วังใหญ่ๆมีสองวังนะครับวัยรุ่นเล่นกันอยู่เต็มเลยนะครับ เราเล่แล้วอะเรายังรู้เอียดๆนะครับไม่สามารถเล่นได้ ก็เลยเดินขึ้นไปหาวังเล็กๆนะครับเพื่อจะหาที่ให้เด็ก ได้เล่นน้ำ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับใครจะมาเที่ยวมาพักผ่อนไม่ไกลจากเมืองหาดใหญ่ขี่รถเครื่องมาก็ได้นวลห้วยหลุดก็เล่นโยดกันดังเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่นะครับ เดินขึ้นไปสักโลได้นะครับเตรียมของไปให้พร้อมกันถ้าขึ้นไปแล้วแม่งขี้คลานเดินลงกลับมา เนี่ยครับผมก็พาลูกสาวพาเด็กมาเล่นที่เล็กๆตรงนี้แหละครับพอได้ คลายร้อนกันพักหนึ่งแล้วก็ลงแล้ววันนี้ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมของกินมาก็เลยนั่งแค่แป๊บเดียวนะครับแต่มาให้ทุกคนได้รู้จักว่านี่แหละครับคือ
ไอ้นี่ดีนะ เออ
โตนหญ้าปล้องน้ำตกลับหลังเขาคอหงส์มออยู่พื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเรานี่เองมีเวลาไปเที่ยวกันได้ครับผม